สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสาม พี่นะหรือว่าแจ๊ดไปทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็น รายการที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผมนี่รายการที่หนึ่งก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงอ่า วัดบางกระพร้อมนะ อันนี้ไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะครับผมแบบเนี้ย นี่ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะเป็นห่วงในตัวนะครับผมอันนี้นะครับ นี่ นี่นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นะครับ นะครับเหรียญนี้รายการที่สองครับผม นี่ครับรายการที่สองนะครับผมองค์นี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผม นี่ นี่ครับเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับสองร้อยบาทครับผม รายการที่สาม ต่อไปเป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะรายการที่สี่ ครับ เป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่ นี่ครับ รายการที่สี่ครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่ รายการที่สี่ครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเป็นขุนแผนอ่าไข่ผาซีกนะนี่นี่ เลี่ยมวินเทจเก่าๆมาแบบนี้เลยนะครับรายการที่ห้าเป็นขุนแผนนั่งกุมารเป็นไข่ผาซีกเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยรายการที่ห้านะครับผม นี่ นี่นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกองค์นี้เป็นขุนแผนอา หลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ รายการที่หกเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับ นะครับ นี่องค์นี้รายการที่หกนะครับนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าครับผมในปีสองห้าสี่สอง เหรียญนี้รายการที่เจ็ดนะครับผม นะครับ ปีสองห้าสี่สอง นี่ครับสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังขุนพันนะครับผมนี่ ครับเหรียญนี้รายการที่แปด เป็นเสมาเสียนโตหลวงปู่ทวด ด้านหลังจะเป็นขุนพันนะครับผมนี่ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนปีสองห้าสี่สาม นี่ครับรายการที่เก้า ครับปีสองห้าสี่สามนะครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญมังกรคู่อ่าเซียนแปะลงสีนะครับผมนี่ นี่ครับเป็นเหรียญมังกรคู่เซียนแปะลงสีนะครับผม นี่ต่อโค้ดเก้ารอบไม่ตัดปีกนะครับผม นี่ อ่าทางจังหวัดศรีสะเกษนะวัดอะไรอะ วัดเวฬุวันธรรมวิหารนะพี่นะ นี่ครับ เลขโค้ดน่าจะเป็นทางหนึ่งสองหนึ่งนะครับผมเนี่ย นะครับ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมครับผมนี่ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมรายการที่สิบเอ็ด นี่ครับนี่รายการที่สิบเอ็ดครับผมนี่เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นพระกิ่งนะพี่นะ นี่ครับเป็นพระกิ่งนเรศวรรายการที่สิบสอง นะครับเป็นกิ่งนเรศวร นี่ครับ รายการที่ สิบสองครับผม นี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสาม <coughs> เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับ ภูริทัตโตนี่ ครับ รายการที่สิบสามนะครับผม <coughs> นี่ครับ สองร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อคูณปีสองห้าห้าแปด นะครับ รายการที่สิบสี่ นะครับ เป็น รายการที่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญมหาลาภปีสองห้าห้าแปด นี่ครับ นี่ <coughs> สองร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่สิบห้าครับผมนี่เป็นเหรียญรุ่นสร้างตึกพยาบาลนะครับผมนี่รายการที่สิบห้านะครับ หลวงปู่แหวน รายการที่สิบห้านะครับผม เหรียญสร้างตึกพยาบาลนะครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผม รายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณย้อนยุคครับผมนี่ย้อนยุคปีหนึ่งเก้า นี่ครับ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญพ่อคูณย้อนยุคนะครับผม นี่ย้อนยุคบารมีหนึ่งเก้า นี่ครับ รายการที่สิบหกครับผม สองร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่สิบเจ็ด นี่ครับ สองร้อยบาทครับผม รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปด สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยครับผม ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยรายการที่ สิบแปดครับผม นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผม รายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นนางพญาหลังอุรายการที่สิบเก้า นะครับนี่ รายการที่สิบเก้าครับผม <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะพี่นะนี่ครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นพระปิดตาเนี่ยผมไม่ทราบที่แต่เขามีโค้ดตรงใต้ฐานนะเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ยองค์นี้รายการที่ยี่สิบนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะพี่นะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนี่ย นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบนะครับ ปิดตาแบบนี้เลยนะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นี่ เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตรายการที่ยี่สิบเอ็ด นะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดวัดใหม่บางขุนพรหมนะครับ นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับผม วัดสะพานสูงรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสาม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นลายเซ็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม <coughs> นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นลายเซ็น นะครับปีสามหกนะครับรายการที่ ยี่สิบสี่ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นอ่าขุนแผนชมตลาดรายการที่ยี่สิบห้า นะครับแต่ตรงนี้ก็จะโดนหน่อยหนึ่งนะพี่นะนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธร นี่ครับรายการที่ยี่สิบหก นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองภูเก็ตนะพี่นะนี่ นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดรุ่นฉลองกุฏินะพี่นะปีสองห้าสามเจ็ด นะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาท ต่อไปเป็นอ่า <coughs> รูปหล่อลอยองค์ หลวงปู่ทวดนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปดเป็น อ่าฐานกลีบบัวล้อมรอบแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย รายการที่ยี่สิบแปดดีไม่ดีอาจจะ เป็นออกเนื้อโซนเมกะพัดด้วยนะพี่นะเนี่ย นะครับเนี่ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นขุนแผนนั่งอ่าขี่ไก่รายการที่ยี่สิบเก้า <coughs> เป็นขุนแผนขี่ไก่ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นรายการที่สามสิบนะพี่นะเป็นพระเจ้าเจ็ดพระองค์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม <coughs> รายการที่สามสิบ นะครับ นี่นี่เขาเลี่ยมมาอย่างดีเลยนะ เนี่ยเลี่ยมเป็นสีๆแบบนี้หลายร้อยนะพี่นะ เนี่ย นะครับ เนี่ย แล้วด้านหลังจะมีรอยนะ เนี่ยเดี๋ยวเจ้าของเขาเลี่ยมเป็นสีๆมาแบบเนี้ย <coughs> ไม่ใช่เลี่ยมใสธรรมดานะพี่นะเนี่ย เนี่ยเลี่ยมสีๆแบบนี้หลายร้อยนะพี่นะไม่ใช่เลี่ยมใสก็น่าจะหลักร้อยแล้วนะร้อยสองร้อยแต่ถ้าเลี่ยมสีอย่างเงี้ยก็น่าจะสองร้อยสามร้อยแล้วนะครับผมเคยอ่าส่งไปเลี่ยมให้ลูกค้านะพี่นะ เนี่ย องค์นี้รายการที่สามสิบนะครับสองร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกนไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ